ทุกคนน้องบอสมากดไลค์ให้แม่สองคลิปแบบล่าสุดเลยสิบนาทีที่แล้วเองรู้ไหมว่าคลิปไหนเดี๋ยวแม่จะให้ดูทุกคนคลิปหวานฉ่ำเออสวัสดีครับสุภาษา <laughs> ไปดูกันค่ะ
สวัสดีครับ คุณสุพรรษา ออกไปไม่ได้หรอกคุณโดนดักไปหมดแล้ว
ทุกคนทุกคนเมื่อคืนน่ะตอนตีสองกว่าๆน้องบอสขึ้นไลฟ์สดอ่ะเออแบบฉ่ำเลยฉ่ำเลยมีใครได้ดูบ้างแม่ไม่ได้ดูเพราะแม่หลับ <laughs> แต่แม่มีคลิปมาฝากนะไปดูกันจ้าหวานฉ่ำ
หลังอะไรอ่ะไม่เข้าใจ
แล้วไฟหลังอะไรวะ
นี่มันนับถอยหลังเนี่ย
ยังมากดไลค์คลิปที่สามอีกไม่อยากเป็นเสือเพลงนี้ขออนุญาตตัดเสียงนะคะดูความน่ารักของน้องบอสไปก่อนค่ะ <laughs> น่ารักและยังมีกดไลค์ให้แม่คลิปที่สี่นะทุก
ผมปะบ่าก็สองกล่อง
เหลือดีกว่าค่ะใช่ค่ะ
เหลือดีกว่าใช่เหลือดีกว่าค่ะครับสั่งไปเกินดีกว่าใช่เกิดอะไรขึ้นครับวีอะไรครับ
อืมตอนนั้นมันจะติด
อ่ะโอเคครับผมนะฮะอย่าลืมนะครับโปรโมชั่นนี้จัดมาเลยทุกคน
กดไลค์คลิปที่ห้าคลิปนี้หวานฉ่ำรถไฟสีชมพูเมื่อคืนนี้ใครยังไม่ได้ดูไม่ได้ดูเดี๋ยวแม่รวมฉากเขินของน้องบอสมาฝากน่ารักทุกเม็ด
เออแบบข้าวผัดรสชาติคืออะไร
พูดแล้วแม่ก็เขินอ่ะเออนอนไม่หลับเลยเขินเขินแทนน้องบอสแล้วก็ยิ้มหน้าบานกันทั้งไลฟ์เลยทุกคนเอาเป็นว่าไปดูฉากนี้กันจะเขินแค่ไหน
เออแบบข้าวผัดรสชาติคืออะไร
รถไฟสายชมพู เอาละ
ใส่ไหนนอแรกชิมไปบอกไม่ไม่หวานขนาดนั้นไม่เลี่ยนแล้วก็เริ่มหวานแหละหมายถึงว่าเม้นเนี่ยหวานฉ่ำเลยตอนนี้เม้นเนี่ย
อร่อยมีความสุขไหมคุณมนเทียน
อ๋อ happy ครับวันนี้ happy ได้
อันดับสามตอนนี้อันดับหนึ่งยังเป็นเฟิร์สกูต้าวิกอยู่นะ
เออคุณใช่ปะเนี่ยอันนี้ของจริงนะ
อันดับสองเป็นเฟรนช์ฟราย
ของจริงคุณเอ้ยคุณ
อันดับสามเป็นคุณล่าเมีย
เอ้ยจริงด้วยว่ะ
ขายพ่อค้าขายค้าขาย
ขายครับขายของ
ตอนนี้พ่อค้า
โอ้ยจะไม่ให้แม่รักได้ยังไงลูกชายมากดไลค์ให้แม่ทุกวันเลยหวานฉ่ำ